ค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาในคลิป random นะคะ ความคิดถึงที่เขาฝากมากับสายลมนะคะ ข้อความหรือความคิดถึงที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านสายลมมาเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปเพื่อหาคำตอบให้คุณนะคะ บอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผ่านมาพบเห็น ก็แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดที่จะได้ดูคลิปนี้ หรือคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเริ่มนะคะ นุ่นก็ฝากนะคะ เจลมะขามป้อมนะคะ เจลเล่มผิวขาวนะคะ ทาขาหนีบจักแร้ได้นะคะ ราคา 69 บาท หรือใครสนใจนะคะ กันแดดนะคะ กูตาวิตครีมนะคะ กันแดดที่มีวิตามินมากมายนะคะ ปกป้องคุณจากแสงแดดและมลภาวะนะคะ ขนาด 250 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 250 บาท จากปกติ 390 หรือถ้าใครจะสั่งเป็นชุดนะคะ คุณจะได้กูต้าวิตครีมนะคะ 2 ขวด ย้ำนะคะ 2 ขวด แล้วก็เจลมะขามป้อม 2 ขวดในราคา 500 บาทนะคะ จากปกติ 918 บาทนะคะ ลดพิเศษเฉพาะช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะคะ ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะ ยังไงนุ่นฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นุ่นขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนของเขาเนาะ ความคิดถึงที่ผ่านมาที่ฝากมาจากสายลมนะคะ เขาอยากฝากมาบอกคุณว่าอะไร คิดถึงจัง คิดถึงวันเวลาดีๆ คิดถึงวันเวลาเก่าๆ คิดถึงตอนที่เราได้นั่งทานข้าวด้วยกัน คิดถึงตอนที่เราได้จิบกาแฟดื่มน้ำ หรือนั่งดูทีวีด้วยกัน คิดถึงวันที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือคิดถึง เรื่องราวเก่าๆ ตอนที่เราจีบกันใหม่ๆ ตอนที่เรารู้จักกันใหม่ๆ ตอนที่เรามีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน หรือเพื่อนๆแนะนำให้เรารู้จักกัน คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นจังเลย เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยอยากจะไปหา อยากจะพาเธอไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจแล้วมีเธอไปด้วยกัน ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ถ้าฉันสะดวก เธอสะดวก เราไปเที่ยวด้วยกันนะ ฉันจะพาเธอไปสถานที่ธรรมชาติหรือไปสถานที่ไหนก็ได้ ที่มีแต่เรามีความอบอุ่นที่มากมาย ฉันอยากจะพาเธอไปเที่ยว อยากจะพาเธอไป ดื่มด่ำกับธรรมชาติและกับพาเรากลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมอีกครั้ง ฉันจะพาเธอ เดินตากลม เล่นว่าวดีไหม เหมือนเด็กๆไง ฉันเห็นเด็กๆเล่นว่าวอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันน่ารักดี ฉันเองก็อยากจะพาเธอเล่นเหมือนกันนะ แล้วเราก็วิ่งไปในสายลมที่มีสนามหญ้ามีภูเขา มันก็เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกนะ ฉันก็อยากได้ บรรยากาศที่โรแมนติกแบบนั้นบ้าง แต่เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันน่ะคิดอ่ะกับสิ่งที่มันเป็นจริงอ่ะ มันเป็นไปได้ยากมากเลยอ่ะ ด้วยงานของฉันภาระหน้าที่ของฉันมันเยอะไปหมด ดูสิ ขนาดกลางคืนบางทีฉันยังต้องทำงานเลยอ่ะ ฉันยังไม่มีเวลาว่างมากขนาดนั้นเลยจริงๆนะ ค่ะความรู้สึกที่ฉันทำได้แค่คิดอ่ะ มันก็เลยยังไม่สามารถทำจริงได้สักที แต่เธอไม่ต้องห่วงหรอก ฉันน่ะต้องหาเวลาพาเธอไปกินของอร่อยๆ ไปกินไอศครีมด้วยกัน เธออยากกินรสไหนคิดเผื่อไว้เยอะๆเลยนะ หรือถ้าเธอชอบรสอะไร หรืออยากจะกินหลายๆรสฉันก็ไม่ว่าเลย ฉันจะพาเธอไป ไปร้านขนมหวานด้วยกันดีไหม ฉันรู้ว่าเธอน่าจะอยากกินของหวานหรือของเย็นๆของอร่อยๆ มันก็คงจะเป็น ช่วงเวลาที่โรแมนติกและแสนหวานน่าดูเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเองเนี่ยก็ทำได้แค่คิดหลับตาอยู่กับตัวเองบนเก้าอี้ตัวโปรด แล้วค่อยๆจินตนาการนึกถึงเรื่องราวของเราสองคน ฉันกำลังอยู่กับช่วงบรรยากาศที่เป็นจินตนาการ เพราะว่าฉันไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ เนื่องด้วยว่า ตอนนี้ทุกคนเนาะต่าง อยู่ในช่วงของ อันตรายอะ บางคนอยู่ในช่วงของการกักตัว บางคนไม่สามารถออกไปไหนข้างนอกได้ ซึ่งฉันเนี่ย ก็เหมือนกัน แม้ฉันจะทำงานแต่มันเป็นการทำงานอยู่บ้านซะมากกว่า แล้วไม่สามารถพบเจอผู้คนได้อะ ฉันทำได้เพียงนั่งจินตนาการแล้วก็เขียนเรื่องราว หรือจดจำเรื่องราวของเราไว้ก่อน เขียนสิ่งที่อยากทำกับเธอ คิดสิ่งที่อยากทำกับเธอไว้ในใจ รอหน่อยนะ ถึงแม้บางครั้งมันจะนาน แต่ฉันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นจริงได้แน่นอน ฉันอยากให้เธอมีความสุขนะ อยากมีบรรยากาศที่เราสองคนนะมาเจอกัน แล้วยืนอยู่ ที่ริมระเบียงมองผู้คนไปมา ได้กอดเธอจากข้างหลังหรือได้ยืนเคียงข้างกัน มันก็คงจะอบอุ่นดีนะ ฉันก็อยากให้มันมีโมเมนต์แบบนั้นจัง ฉันรู้สึกว่าเวลามองเห็นใครหลายๆคน ใครหลายๆคู่ทำเนี่ย มันช่างโรแมนติกดีจริงๆเลย แต่ก็อย่างที่บอกแหละ งานฉันมันเยอะจริงๆอ่ะ มันยังเป็นอะไรที่หนักอึ้งอยู่มากๆ มันยังไม่สามารถทำตามใจได้ แต่ว่าไม่ว่าจะงานยุ่งขนาดไหน แต่ฉันน่ะก็ยังมีเรื่องราวของเธอในใจนะ แม้บางครั้งเนี่ยฉันจะไม่ได้แสดงออก เป็นคนที่ดูเย็นชา อาจจะเป็นคุณลุงตาแก่ตาทึ่ม หรือนายเย็นชานายก้อนหินอะไรของคุณน่ะ ฉันน่ะอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ฉันก็แอบยิ้มนะ กับสิ่งที่เธอชอบตั้งฉัน กับสิ่งที่เธอชอบเรียกฉันแบบนั้นน่ะ เธอคงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เย็นชาเลย ฉันเพียงแต่ว่าไม่รู้จะแสดงออกยังไงอ่ะ ฉันน่ะยิ้มทุกครั้งเลยนะ ที่เห็นเธอหรือคิดเรื่องราวของเธอน่ะ แต่ดูเธอเนี่ยบางครั้งก็ดูจริงจังเนาะ ดูแบบว่าเครียดจนเกินไปหรือบางครั้งเธอดูดุอ่ะ หยุดทำหน้าบึ้งบึ้งใส่ฉันได้แล้ว หรือว่าบางทีเวลามุมเธอเครียดๆอ่ะ เธอชอบทำหน้าบึ้ง คิ้วผูกโบอ่ะ มันไม่น่ารักเลย จริงๆอ่ะเธอเป็นคนน่ารักนะ ฉันชอบในเวลาเธอยิ้มมากกว่า เพราะฉะนั้นลดการดุของเธอลงหน่อยเถอะ ลดการจริงจัง เรื่องบางเรื่องอ่ะไม่ต้องจริงจังมากก็ได้ ผ่อนคลายบ้างดีกว่าเนาะ ฉันน่ะชอบให้เธอผ่อนคลาย ฉันน่ะอยากไปเล่นดนตรีให้เธอฟังจังเลย อยากจะเปิดเพลงหรืออยากจะร้องเพลงให้เธอฟัง ฉันมีบทเพลงมากมายเลยนะ ที่อยากจะให้เธอฟัง อยากจะสื่อถึงเธอ ฉันน่ะเขียนเพลงแต่งเพลงหรือเล่นดนตรี ร้องเพลงทุกสิ่งทุกอย่างอะฉันต้องการสื่อให้เธอรู้นะ ฉันน่ะส่งความคิดถึงไปกับเสียงเพลงต่างๆมากมาย ทุกครั้งที่ฉันโพสต์เรื่องของเพลง หรือเล่นกีตาร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฉันต้องการสื่อถึงเธอนะ ฉันอยากให้เธอรับรู้ ฉันอยากให้เธอได้รับบรรยากาศที่ความตึงเครียดที่เธอเคยได้มันหายไป ฉันรู้ว่าเธอเครียด ฉันรู้ว่าเธอมีอะไรบางอย่างหลายอย่างที่ทำให้เธอคิดมากนะ แต่ฟังเพลงฉันแล้วฉันก็อยากให้เธอผ่อนคลายจริงๆ แล้ววันไหนที่มันเป็นไปได้หรือว่ามันมีเวลาที่ตรงกัน แล้วเราอ่ะได้ยืนเคียงข้างกันเหมือนวันเก่าๆ หรือว่าเราได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งเนี่ย ฉันจะร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้เธอฟัง หรือเราจะแบบ เดินไปร้องเพลงไปทำอะไรที่มันสนุกสนาน ฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะ เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายอ่ะ มีฉันอาจจะเล่นกีตาร์มีเธอร้องเพลง หรือเราอ่ะมาเปิดหมวกกันดีไหม เปิดหมวก เหมือนแบบทำเรื่องที่มันสนุกสนานน่ะ ฉันน่ะอยากให้มันมีบรรยากาศความทรงจำแบบนั้นมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นนะช่วยรอก่อนเถอะ ช่วยรอสถานการณ์ที่มันดีกว่านี้ หรือรอจังหวะเวลาสักนิดเถอะ ฉันน่ะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะฝากบอกเธอนะ คิดถึงเสมอ คิดถึงตลอด และไม่เคยเลิกคิดถึงเลย นี่นะคะคือข้อความจากสายลมนะคะที่เขาอยากฝากบอกคุณ ใคร ได้เห็นคลิปนี้แล้วคงจะมีกำลังใจในการที่จะแบบ สู้ต่อไปหรือว่ามีกำลังใจขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกมีพลังที่มีความสุขมากขึ้นนะคะนุ่นก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขเนาะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยขอบคุณที่ทำ timestamp ให้นุ่นในหลายๆคลิปด้วยนะคะแล้วก็ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปคุณสามารถกดใต้คลิปดูได้เลยนะคะจะมีขาย จะมีข้อความในการขายครีมนะคะดูดวงนะคะอ่านหนังสือนิยายหรือจะมีช่องทางในการสนับสนุนช่องนะคะนุ่นจะมีรายละเอียดไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะยังไงก็ฝากด้วยนะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกในการจะดูใต้คลิปแอดไลน์นุ่นมาก็ได้นะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย